Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
สเปเชียลทอล์ค คุยกันสารพันเรื่องรถ
ครับสำหรับ Special Talk ของเราวันนี้นะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือคุณกุลธวัฒน์เกตวันนะครับหรือคุณเต๋า
ครับ ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียกคุณเต๋าแล้วกันนะครับเพื่อ
ได้เลยครับ ยินดีครับ
ให้สะดวกในการ เรียกกัน
ได้เลยครับพี่
นะครับก็วันนี้คุณเต๋านะครับจะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของรถในแบรนด์
ครับ
Aston Martin
เป็น
นะฮะ
ซุปเปอร์
ใช้ว่าเป็นรถแนวซูเปอร์สปอร์ตดีกว่า
ฮะครับ
นะครับครับ
ก็ยังไม่ถึงกับเป็นซูเปอร์คาร์
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ครับ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ว่า Aston Martin นี้บุคลิกเขาจะดูแบบ
คุยพอดีนะ
ดูแบบ
มันจะไม่เนียบๆไม่หวือหวาฮะผู้ใหญ่ใช้นะ
ไม่หวือหวาไม่หวือหวาเหมือนกับพวกแลมโบ้หรือพวกเฟอร์รารี่อะไรงั้น
ครับ ครับ
ครับผม
นะ
ก็มาแบบสุภาพสุภาพแต่ว่าหรูๆหน่อย
สุภาพหน่อย
ครับ
นะครับ
กับพูดง่ายๆว่ามีกลิ่นไอของอังกฤษนะผู้ดีอังกฤษอยู่อะไรทำนองนั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับผม
วันนี้เราก็คงได้ข้อมูล Aston Martin กันเต็มอิ่มนะครับเพราะว่าตัวจริงมานะครับคนที่เคยคลุกคลีกับรถคันนี้นะครับแล้วก็หลายๆรุ่นด้วยวันนี้
ครับ
Special Talk เนี่ยจะคุยเรื่อง Aston Martin เป็นทั้งตอนเลยนะครับ
Aston Martin
ครับ
สมัยเด็กๆนะ Aston Martin เนี่ยผมจำได้มีรถอยู่คันหนึ่งที่แบบติดตาผมมาก รู้สึกจะ Aston Martin Lagonda มั้ง
ครับ
ไอ้ที่ไฟหน้ามันมี6ดวง
อืม ครับ
ข้างละ3ดวงคันแหลมๆอ่ะ
เล็กๆนะ
ครับ
นั่นนะโอ้โหติดตา
เป็นริมๆนะสวยมากแพงมากแพงมากแล้วก็รถ
หน้าไปริมๆมาติดตาติดใจผมมากแต่ว่ารู้สึกสมัยนั้นจะเป็นมันจะค่อนข้างเป็น handmade นะคุณแฮะบางทีคือมันอาจจะไม่
ฮะ ไม่เนียบเท่าไม่ใช่เครื่องจักร
เนี้ยบ ไม่เนี้ยบเหมือนกับพวกรถที่ออกมาจากไ
โรงงาน
พวกสายพานการผลิตใช่ไหมฮะ
อ้สายการผลิตนะ แต่ว่ามันก็ได้อารมณ์ความเป็น
unique กันนะ
เป็นรถที่ผลิตด้วยมือ
ครับครับ
handmade
แต่ว่าเรื่อง handmade เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นจุดขายหลักนะครับของ
อืม
อืม
Aston Martin อยู่
ครับ
นะครับทั้งภายนอกภายในแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้วย
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าไม่ต้องอะไรมากเปิดประตู
อืม ครับ
นะครับหรือว่าเปิดฝากระโปรงเครื่องขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะเห็นป้ายแล้วว่าเป็น handmade
อืม
นะครับ
ครับ
ตลอดโดยเฉพาะตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมาตรฐานของรถกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็hand
ครับ
built by ใครคนใดคนหนึ่งไปเลย
อ๋อเขาลงชื่อไปเลยว่ารับผิดชอบคันนี้ไปเลย
ใช่ครับ ลงชื่อเลย
อ๋อจะมีชื่อคนที่รับผิดชอบในการประกอบรถคันนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นชื่อคนนั้น
อะไรเงี้ย
กำหนดไปเลยใช่ครับใช่ใช่ถ้าเกิดว่าแบบมีโอกาสได้ไปดูพวกใน
one man one engine ไปเลย
YouTube หรืออะไรก็ได้ที่
ครับ
ครับ
เป็นพวกการประกอบของรถ Aston Martin อย่างเงี้ยคือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นแบบเป็นคนนั่งทำอยู่อะครับแบบพวกภายในอย่างเงี้ยพวก
อืม อืมอืม อืม
ชิ้นหนังชิ้นอะไรเขาก็จะเป็นคนสูงอายุอะนั่งเลือกอะไร
อ่า
ฮะเหมือนช่างเก่าๆนะ
แบบพวกเป็นพวกแบบเที่ยวเก่งๆ เก่าๆมือเก่าๆอะครับแล้วก็เย็บอะไรเงี้ยก็ยังใ
อืม
การฝีมือนะ
ช้เข็มแบบเข็มนี่คือเขาเป็นหลายไซส์เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีว่าแทงเข้ารูนี้ต้องลงรูไหนอะไรเงี้ยมัน
อ่าเป็นช่างโบราณ
อืม
คือใช่ครับแล้วก็ชนิดของหนังที่เลือกใช้อย่างเงี้ย
เลยนะ
อืม
ต้องถึงขนาดว่าต้องเป็นหนังที่มันมาจากแถบไหนของทางยุโรปของทางอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันต้องเลือกว่ามันต้องเป็นหนังที่เรียบ
ครับ เนียบมาก
ไม่มีตุ่มไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันต้องเหมือนกันทั้งคันหมดนะครับ
อืม อืม แต่เขาบอกว่าไอ้เสน่ห์อย่างหนึ่งของ handmade นะมันอยู่ที่อย่างเบาะเนี่ย
มันจะมีนี้แบบเป๊ะเท่ากันหมดทุกคันอะไรนะ
มันจะไม่เป๊ะมันจะไม่เป๊ะเท่ากันหมด
ใช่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 
มันจะเป็น
แต่มันจะมีเสน่ห์
ใช่
มัน
มันอยู่ตรงที่
ใช้คนเนี่ย
อาจจะมี
ทำนะ
ใช่ครับ
เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างอะไร
อะไรเงี้ย
ครับ
กันแต่ก็ไม่ใช่แบบ
กระเป๋า
ใช่
เลอะเทอะนะ
ฮะ
ครับ
แต่ว่า
มันเป็นการ
ครับครับ
อืม
เสน่ห์เป็นเสน่ห์อย่าง
ใช่ใช่
อืม
หนึ่งนะครับ
ครับผมครับผม
ที่เครื่องยนต์นี้เขาไม่ได้ใช้ร่วมกับใครเลยใช่ไหมครับเขาผลิตเข้ามาเองเลยใช่ไหมฮะ
โอเค ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวหลังๆมาแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นทาง
นะฮะ
AMG เนี่ยเป็นคนเหมือนกับร่วมกันผลิตอย่างนี้ดีกว่า
ผลิต พัฒนาเรื่องพัฒนาใช่ไหมฮะ
นะครับอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างปัจจุบันขึ้นชื่อว่า Aston Martin แล้วเนี่ยเขากำลังเข้าสู่ century ที่2กำลังจะเข้าสู่ปีที่100ที่2อะครับ
อืม
มันเพิ่งครบรอบ100ปีไป
ฮะมันจะข้ามร้อยไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรแบบหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับทันสมัยใหม่ขึ้นเลยนะทันสมัยขึ้น
ใช่ครับใช่ใช่ก็อย่างเครื่องยนต์อย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนที่จะเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้มีระบบอากาศนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ twin turbo แล้ว
ฮะฮะฮะ
นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับก็อย่าง
มันเป็นเรื่องของไอเสียด้วยนะมลพิษด้วยกฎระเบียบของยูโรด้วยนะ
ด้วยครับ ใช่ครับใช่ครับลูกค้าหลายๆหลายๆท่านพอเปิด hood ฝากระโปรงขึ้นมาเสร็จปึ้งจะได้จะถามก่อนว่าแบบเอ้ยมันเครื่องเบนซ์หรือเปล่า
อืมหน้าตา
อืม
ซึ่ง
คล้ายๆกัน
หน้าตาเหมือนกันเลย
มาเหมือนกันเลยนะแล้วเปลี่ยนโลโก้
<laughs> คือใช่ใช่คือ layout ทุกอย่างครับผมไม่อยากจะบอกว่ามันคือเครื่องเบนซ์เพราะมันไม่ใช่เครื่องเบนซ์มันก็คือเครื่องที่เป็น
<laughs> พัฒนาร่วมกันนะพัฒนาร่วมกัน
layout ของ AMG นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้มองว่าเหมือนกับคล้ายๆพวกทีมแข่งฟอร์มูล่าวันอะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับที่สมมติว่าทีมนี้ก็ใช้เครื่องของ
ใช้เครื่อง
Mercedes-Benz ทีม
ครับ
Benz ก็ใช้ Mercedes-Benz แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทั้งหมด
100%ฮะ
ใช่ใช่มันก็จะต้องมีสูตรมีอะไรอยู่เพราะสังเกตว่าง่ายๆเลยเสียงก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่เสียงไม่เหมือนกัน
รายละเอียดไม่เหมือนกันนะฮะ การพัฒนาต่างกันนะฮะ
ใช่ครับใช่
ก็ประมาณว่าใช้พื้นฐาน
พื้นฐานเดียวกัน
หลัก
แพลตฟอร์มเดียวกัน
ใช่
แต่ว่า
แล้วก็ว่ามาพัฒนาต่อ
ใครจะมาเติมอะไรใส่อะไรลงไป
ใช่ใช่
ลูกเล่นต่างๆลงไปนะครับครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อืมเพราะว่าการที่จะพัฒนาเครื่องขึ้นมาเองทั้งตัว
ครับ
ผมแพงมาก
มันก็ เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้ว
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เนี่ย
ครับ ครับครับ
เพราะขนาดแม้แต่แบรนด์ดังๆพวกซูเปอร์คาร์เองอย่าง Lamborghini เนี่ยมันก็กึ่งกึ่งออดี้นะ
อดีฮะแล้วก็
ใช่ใช่พออยู่ใน
อ่า
เฟอร์รารี่กับมาเซราติก็
เครือ เดียวกันหมด
อ่า
co กันอยู่นะ
ครับ
อ่า
ฮะมัน
ใช่ใช่มันคือ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่มันอยู่
ครับ
ครับ
ที่ว่า
มันการดีไซน์
ใครจะมาเติมอะไรลงไปใ
ครับ
แล้วแต่การตลาดด้วยว่าคันนี้จะขายใครอะไรนะครับ
ห้เป็นยังไง
ใช่แล้วผมว่ามันเป็นในแง่ของที่ว่าทางตัวเจ้าของแบรนด์เองเนี่ย
อืม
เขาเลือกเหมือนกับเขาก็เดี๋ยวสมมติเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะต้องเลือกเครื่องยนต์ที่เขารู้สึกว่ามันเหมาะกับรถของเขาอะครับ
อืม ครับ
เป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในขณะที่เขาไม่ได้ผลิตเครื่องยนต์เองทั้งตัวเนี่ยเขามีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วว่าเขาจะใช้เพราะว่าที่ผ่านมา
อืม
Aston Martin เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ของที่นู่นที่นี่มาก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างก่อนหน้านี้ก็เป็นของ Ford
อืม
อืมอืมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมันก็จะมีรูปแบบอีกแบบหนึ่งไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่ยุคว่าใครโคใครอะไรเงี้ยการคุยกันตลาดกับใครนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ Aston Martin เนี่ยคุณเต๋าในบ้านเราในประเทศไทยนะครับมีการทำตลาดอยู่กี่แบบกี่รุ่น
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังทำกันต่อเนื่องมานะครับรุ่นที่เป็นก่อนหน้าปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เป็นVantage
ครับ อืม
ที่เป็นเครื่องที่ไม่ใช่เทอร์โบครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็ยังขายอยู่ซึ่งผมว่ามันมีเสน่ห์
ครับ
มันมีเสน่ห์ตรงที่หนึ่งเลยคือมันเป็นรถรุ่นท้ายๆแล้วที่เป็นเครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบใช่แล้วก็เสียงเครื่องแล้วก็รูปแบบอะไรทั้งหลายเนี่ยครับคือเปิดประตูมาปุ๊บเสร็จมันเป็นกลิ่นอายของรถ
NA NA นะฮะ มันเหมือนรถ
ยุคนั้นเลยอ่ะ
ใช่มันไม่ใช่ยุคใหม่แล้วนะฮะ
ทั้งกลิ่นทั้งดีไซน์แล้วแม้กระทั่งอย่าง handbrake และเบรกมือเนี่ยยังเป็นแบบเป็นด้ามดึงอยู่เลย
ไม่ได้ไฟฟ้ามาเกี่ยวนะมันใช้
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็พวกดีไซน์ของพวกแผงแดชบอร์ดอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับ
แมนนวล
จะมีอีกอันนึงขยับขึ้นมารุ่นใหญ่ก็จะเป็น Vanquish ที่เป็นเครื่องยนต์
อืม
V12 เครื่องแรง แล้วคันเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นรถคอลเลกชันแล้วล่ะ
ครับ
คือตอนเนี้ยถ้ามีเงินน่ะแล้วชอบรถแนวเนี้ย
เก็บไปได้เลยนะน่าเก็บ
ผมว่าเก็บได้เลยถ้าเกิดในแง่ของมูลค่านะครับไม่มีลงแล้วเพราะว่า
มันไม่ลงอยู่แล้วแหละฮะแล้วมันหายาก
มันเป็นรถที่ body shell อะครับก็คือตัวถังอะมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน
ตัวถัง อ๋อ
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยมันไม่มี
ฮะเขาเลิกทำกันแล้ว
ใช่
มัน
Aston Martin แบรนด์อื่นผมไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่าง
อ่าฮะ
Aston Martin รุ่นหลังๆมาเนี่ยที่เป็น body shell คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ครับ
อืม
นะครับแม้กระทั่งที่เป็น DBS Superleggera ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน มันก็จะ
อืม
บางชิ้น
มีเรื่อง ใช่มันก็เป็นมันจะเป็นใช่ครับเป็น
มันลดน้ำหนักนะ ส่วนประกอบไปเฉย
โพลียูรีเทนมีคาร์บอนไฟเบอร์มีอะไรพวกเนี้ย
เพราะมันแพงมาก
อืม
อะไรพวกนั้นแต่ว่าอย่าง Vanquish เนี่ยผมว่าใช่เลยอะแล้วพวกชนิดของหนังแล้วก็ดีไซน์ของรถอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
มันของแท้เลยนะ มันเนียบทั้งคัน
มันใช่มันเนียบทั้งคันเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่ประเภทแบบชอบความแบบคลาสสิกของรูปทรงที่เป็น Aston Martin เนี่ยมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะรุ่นใหม่ๆหลังๆมาเนี่ยดีไซน์มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อืม ฮะ พอมีเทอร์โบแล้วเสียงก็ไม่พอแล้วนะมัน
มันไป ข้ามไปอีกยุคดีไซน์มันข้ามไปอีกยุค
ครับ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นยุคใหม่แล้ว modern แล้ว
ครับผมพอมาเป็นยุคใหม่นะตอนนี้เนี่ยก็จะมีหลักๆก็ถ้าเป็นรถกลุ่มรถสปอร์ตอยู่นะครับก็จะเป็นDB11
ครับ
ก็คือ DB11 นะครับซึ่ง DB11 เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีทั้งเครื่องยนต์V8 Twin Turbo แล้วก็ V12 Twin Turbo นะครับแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ V8 Twin Turbo แล้วเพราะว่าเครื่อง
อืม
V12 Twin Turbo เนี่ยเขาเอาไปพัฒนาเพื่อใส่ใน DBS
อ่า
Superleggera นะครับแล้วก็จะมาเป็นAston Martin New Vantage เป็น Vantage รุ่นใหม่ รหัสตัวถังก็จะเป็นAM6 ก็คือ AM6 นะครับรุ่นล่าสุด
อ๋อ
ซึ่งหน้าตาจะแหวกไปเลย
อืม
แหวกไปเลย เปิดมาภายในอะไรก็แหวกไปเลยเหมือนกันอีกคือจะเป็น
เออมัน modern เลย
modern ไปแล้วซึ่งคนจะมองกัน
ฮะ
2 แบบก็คือคนที่ชอบความเป็นคลาสสิก
ครับ
Aston Martin ก็จะมองว่าแบบเฮ้ยคันนี้มันแปลกัๆ
ม นไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่คุ้นตาไม่คุ้นตาฮะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่า
มันไม่ชินคุ้นชิน
ในอีกแง่มุมหนึ่งก็จะเป็นคนที่ชอบรถแนวที่ทรงที่เป็นออกแนวใกล้ซุปเปอร์คาร์แล้วก็จะมองว่าเอ้ย
ของใหม่เลย ครับอืมอืมอืม
โหเนี่ยตอบโจทย์เลย
ฮะ
อืม
ไม่ให้มันเหนือกับรถสปอร์ตแล้วมันจะใกล้ซุปเปอร์คาร์แล้วนะครับ
นะครับ ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ตลาดนิยมครับ SUV
อืม
ก็
อืม
อืม
ออกมาแล้วนะครับเป็น DBX
กำลังจะ
มาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะเมืองไทยเข้ามาแล้วนะ
มาแล้วแล้วก็ประเทศไทยมีจองแล้วนะครับ มีจองไปแล้ว
โอ้โห คันหนึ่งประมาณ20 กว่าล้านนะฮะหรือ 30
โอ้เยอะครับ ราคาสูงอยู่เรื่องราคาผมไม่แน่ใจนะครับ
อ่า ครับ ครับครับ
อืม
แต่เห็นลงกันแบบโปรโมทกันแล้วเริ่มมีแล้วเมืองไทยมีแล้ว
ใช่ใช่เป็น SUV ที่เป็น SUV จริง ๆ นะครับคือ
ตัวนี้8สูบใช่ไหม SUV เนี่ย
คันนี้น่าจะ8สูบเดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลอีกทีนะ
8สูบนะ ฮะแต่ตอนนี้เท่าที่จำได้เนี่ย Aston Martin มี8กับ12 เท่าที่เป็นหลักนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ ใช่
เท่าที่ใช้อยู่
ตอนนี้ตลาด SUV เนี่ยผมเรียกว่าเป็นอะไรนะซูเปอร์ SUV ดีกว่า
ใช่ใช่
นะ
ลัมโบกินี่ก็มีปอร์เช่ก็มีทุก
โตมาก โตมาก
ครับ
ซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวนี้มาทำ SUV กันหมดเพราะว่ามันแต่แรงมากนะครับและขับเหมือนอารมณ์เดียวกับรถสปอร์ตเลยมันเข้าโค้งเครื่องเร็วเท่ากัน
อืม คนที่เริ่มต้นเนี่ยต้องยอมให้เขาคาเยน
ครับ
ใช่
นะเขาเริ่ม
นะฮะ
เปิดมาเลย
ต้นก่อน
โอ้เขาเปิดมาเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จปุ๊บคราวนี้ก็พวกแบรนด์ที่เป็นซูเปอร์คาร์เนี่ยต้องทำหมด
เดี๋ยวนี้ซุปเปอร์คาร์มีหมดเลย มีเฟอร์รารี่มั้งที่ยังไม่ได้ทำนะแต่ว่าลัมโบกินี่มีแล้ว
อืม
ครับอูรุส
แล้วก็อูรุสมีแล้วแล้วก็ค่ายออดี้หลายค่ายมีหมดแล้ว
ทางเบลลี่ก็มีนะมา
มาเซราตีมีแล้วนะ
ครับขนาดโรลส์รอย
เซราติมี
เบนลี่ก็มีแล้ว
ยังมีเลยครับ
โรลส์รอยก็มี
ฮะ มัน SUV มันเป็นรถยอดนิยมนะเป็น
ครับ
ก็เหลือแต่เฟอร์รารี่เจ้าเดียวที่ยังไม่ทำผมว่าเฟอร์รารี่คงไม่ทำ
เทรนด์ใหม่ ครับครับเลย นะครับไม่ถนัดทางนี้ผมว่า
เพราะว่ามันน่าจะหลุด
นะ
ไม่แน่ไม่แน่ผม
ไม่แน่นะ
อ่า
มองไม่แน่
อืม
ครับ
เพราะว่าสมัยผมทำ magazine เนี่ยมันก็มีรูปที่มันเป็นไอ้
อืม
rendering หลุดๆมา
อ่าฮะ
อ่า
ว่าอาจจะมี
ครับแนวโน้มจะมีแล้วโปรเจกต์มีโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ
แนวโน้มว่าจะมีใช่ใช่ใช่เพราะว่าพอมันเข้าไป
แต่มันหนีไม่พ้นนะผมว่ามันก็ทำได้เงินได้เยอะนะ
<laughs> เพราะว่าพอไม่ได้เป็นเฟอร์รารี่เดี่ยวๆแล้วเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มในกลุ่มที่มันมี
อ่า
มาฮะ
อัลฟาโรมิโอมีเฟียสอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันก็ต้องในเรื่องของแง่ของ
เฟซกรุ๊ปแล้ว
ครับ
การตลาดมาด้วยละ
อาจจะแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันได้นะเครื่องยนต์แลกกันได้
ใช่ใช่
ก็อย่างว่านะทุกวันนี้ถ้าจะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองของแบรนด์ตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องอาศัยเรื่องการตลาดด้วยเพราะมันจะ
ครับ ฮะ
ใช่ครับ
ต้องมีเงินเข้ามาไม่งั้นก็อยู่ไม่
ใช่ใช่
ใช่
รอด
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เหมือนกับรถดีๆหลายๆคันหลายๆแบรนด์ที่ต้องล้มหายตายจากไปเพราะว่ามันทำเงินไม่ได้
ใช่ใช่
นะฮะ
มันอาจจะต้องใช้แพลตฟอร์มร่วมกันอะไรเงี้ยนะ save ต้นทุนเครื่องยนต์
อืม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช้ร่วมกันพัฒนาร่วมกันมันก็เอาเครื่องตัวนี้ยัดทุกตัวเลยทั้ง SUV ทั้งตัวเก๋งอะไรเงี้ยนะมันลดต้นทุนไปพัฒนาเครื่องแต่ละตัวนี่มันไม่ใช้เงินมหาศาล
อืม อืม
ครับครับเพราะว่าพวกเนี้ยแง่ของรถ
นะครับ
SUV แล้วเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกันได้เขาก็มาดัดแปลงแค่ตัวระบบขับเคลื่อนแล้วก็ระบบเกียร์เท่านั้นเอง
ครับ อืม อืม ตอนนี้ Aston Martin เนี่ยทั้งหมดเนี่ยยังทำในอังกฤษอยู่ไหมคุณเต๋า
ยังทำในอังกฤษครับ
ครับ
รถยังทำในอังกฤษ100%ครับ
อืม
หมดเลยทั้งคันเลยก็คือออกจากโรงงานทางอังกฤษเลย
อืม
นะครับ
แล้วตอนนี้ทางมิลเลนเนียมเป็นตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมครับ
อยู่ในเครือ MGC Group ครับ
MGC Group นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้รุ่นไหนที่ขายดีที่สุดนะคุณเต๋า
ถ้าขายดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น DB11 DB11
อืม
นะครับนะครับเพราะว่าเป็นรถที่หนึ่งเลยคือหน้าตามันยังมีความเป็น
ครับ
Aston Martin
อืม
นะครับแล้วก็มันขับง่าย
มันมีเอกลักษณ์ของตัวเองเยอะนะ
ใช่คือขับง่ายถ้าถามผมเลยเนี่ยเปรียบเทียบกับของรถแบรนด์อื่นน่ะในกลุ่มเดียวกันน่ะอันเนี้ยขับง่ายมาก
อืม
อืม
ซึ่งมันตรงข้ามกับรูปทรงที่เรามองไป
control ง่าย
อืม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย Aston Martin เป็นรถที่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยลูกค้าต้อง test ก่อนเพราะบางทีเรามองแค่ภายนอกอะโอ้โหมันขับยากไหมอะไรต่ออะไรพอขับไปขับจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนรถสปอร์ตทั่วไปนะ
ยัง ใช่แล้วก็ภายในอะไรพวกนี้ครับมันนั่งสบายมันไม่ได้บีบมันไม่ได้อึดอัดอะไรแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากอย่างที่ Vantage เนี่ยนะครับตัวใหม่เนี่ยblind
ครับ
spot น้อยมากเลยคือตัวเขาผมว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างดีการขับในเมืองกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ครับ การจุดบอดน้อยนะฮะ
ใช่ใช่เพราะอย่างเอาถนนแคบๆอย่างถนนพระรามสามอย่างเงี้ย
อืม
เส้นที่โชว์รูม Aston Martin อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
นะครับออกไปอย่างเงี้ยครับโอ้โหวุ่นวายมากแล้วก็
รถวุ่นวายมาก
ถนนเลนมันแคบ
<laughs> ครับ
นะครับแต่ว่าพอขับแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรเราก็
ไม่ได้ยากนะฮะซุปเปอร์คาร์ธรรมดาจุดบอดเยอะมากนะครับเพราะว่ามันกระจกหลังก็เล็กมองข้างก็เล็กคือมันไม่ได้ดีไซน์แล้วขับเร็วบนไฮเวย์นะมันไม่
ใช่ครับ
มองไปข้างหน้าอย่างเดียว
ได้ว่า ใช่
ครับครับ
มันจะมีจุดบอดเยอะ
ครับ ครับก็เลยกลายเป็นว่าทั้ง DB11 แล้วก็New Vantage เนี่ยกลายเป็นรถที่สุภาพสตรีให้ความสนใจเยอะด้วย
อืม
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 ลูกค้าผู้หญิงเยอะนะครับ
ค่ะฮะฮะ
อืม
เยอะเลยเยอะเลย
เออไม่น่าเชื่อนะอืม
ขับง่าย
สวยด้วยและคลาสสิก
สวย แล้วก็อย่าง Vantage เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าฝาท้ายเปิดมาเนี่ยขนของได้เยอะมากเลย
อืม
อืม
ใส่ถุงก๊อฟแนวนอนอ่ะได้เลยแล้วก็วางสามารถใส่ พวกกระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้ใส่ได้สบายๆเลยครับ
อืม
นี่เป็น 2+2หรือ2ที่นั่งครับ
เพราะว่า
ถ้าเกิดเป็น Vantage จะเป็น2ที่นั่งครับถ้าเป็น
อืม
DB11 จะเป็น2+2
อืม
ครับ
เพราะว่ารถซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องอยู่ไม่วางกลางก็วางหลัง
อ่า
ครับ
มันก็จะเหลือไอ้ที่เก็บของข้างหน้ามันก็นิดเดียวเอง
มันเป็นรถแข่งแล้วครับมันน้อย
อืม
นะใ
มาก
ครับ
ช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วมันขับยากพูดรู้ใครจริงมันขับยากมากระดับนักแข่งเลยบางที
เพราะฉะนั้น ก็มันไอ้เบาะเนี่ยเตี้ย
ใช่ใช่
ไอ้ position การนั่งนี่มันไม่เหมือนรถธรรมดา
ตำแหน่งวางเบาะนั่ง
อืม
เลยมันไม่ถนัดหรอกบางทีมันดีไซน์มาสำหรับต้องเฉพาะนะ
ครับ
ผมยังเหนื่อยเลยเข้าไปลองนั่งโอ้โห
เข้ายากออกยากแล้วก็
ต้องไปลอง
อาจจะ
เออ
Aston Martin <laughs> เออใช่ใช่
ขายืดตรงเลยไม่มีลงมาเลยเพราะมันเพื่อจะลดหลังคาความสูงของหลังคาแล้วก็
ไอ้ซีคี
ครับ
ให้มันเตี้ยลงนะทุกอย่างดีไซน์เพื่อความเร็วใช้รถเพื่อความเร็วนะ
ครับครับ ครับผมครับก็ระบบข้างในก็อำนวยความสะดวกเยอะมากนะครับพวกเบาะที่เป่าหลังเป่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อ่าฮะ
อืม
จริงๆรถที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นการเข้าระบบไอ้ configuration ด้วยอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
มันจะไม่มีรถที่ประเภทแบบโอ้โหแบบ standard หมดทั้งทุกชิ้นเลยจะไม่ใช่ก็จะเลือกคือถ้าลูกค้าไม่เลือกเราจะเลือกไว้ให้อยู่แล้วก็ทั้งสีทั้งวัสดุที่ใช้ทั้งอะไรพวกนี้ครับจะเลือกมาให้เลย
ครับ ครับ
ปรับให้เข้ากับตลาดบ้านเรา
ใช่
อ่า
ด้วยแล้วก็ความชอบแล้วก็หลายๆอย่างคือพวกเนี้ยเหมือนกับเขาคลุกคลีกับลูกค้ากลุ่มนี้มาเยอะเขาก็พอจะรู้ความต้องการอยู่
อืมอืม ครับ
นะครับ
ลูกค้าก็มีขาประจำอยู่แล้ว
ในคนที่เขาสั่งรถนะ
อืม
แต่ที่เราเลือกได้ไหมครับว่าเออเบาะสีนี้อะไรแบบ individual ได้ใช่ไหมครับ
นะเพราะผม ได้ เขาจะมีเป็นโปรแกรมเลยเหมือนกับ
ค่ะให้เลือกเลย
ยี่ห้ออื่นนะครับที่เข้าไปในของเข้าไปในเว็บไซต์เขาแล้วก็
อืม
สามารถกดเลือกได้เลยเอามาดูก่อนได้ว่าโอเคมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ
อ่า อืม ชอบสีไหนเบาะสี
tailor-made เลย
ใช่
ใช่ใช่ถือไปทั้งคันได้เลยครับได้เลยได้เลย
ใช่ใช่ เป็นคันๆเลยไม่เหมือนใครเลย
เพราะว่ารถคันนี้Aston Martin นี่เป็น handmade อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ทำเป็นคันอยู่แล้วทำไม่ได้โรงงานผลิตอยู่แล้ว
สั่ งแบบนู่นนี่นั่นอะไรที่เราชอบเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะไม่ยากมาก
ฮะ
ครับใช่
ไม่เหมือนกับรถที่แบบ
ผลิตจากสายพานนะ
เป็น mass ที่มันมาอยู่ในสายการผลิตงั้นไอ้จะไปเลือกอย่างนั้นมันก็คงยาก
ยากยากมันต้องพิเศษ
ครับครับ
อ่า
จริง
ครับ
ก็เป็นรถสปอร์ตอีกคันที่น่าสนใจนะ Aston Martin
ครับ มันเป็นรถที่แบบมันมีเอกลักษณ์กันนะมันมีตำนานด้วยมันมีที่มาที่ไปที่เราตั้งแต่เด็กๆเราก็ได้ยินชื่อนี้มาแล้วแล้วก็ในเจมส์บอนด์เนี่ยช่วยให้ตัวเนี้ยดังขึ้นมาได้นะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันดูมันมีความเป็นผู้ดีอังกฤษนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็คลาสสิกเรื่องหนังเรื่องคุณภาพความเนี้ยบเนี่ยผมว่าเชื่อว่ามันเป็นรถที่ handmade อาจจะไม่เท่ากันทุกคันเป๊ะเท่ากับรถที่ผลิตจากสายพานผลิตแต่ว่ามันมีเสน่ห์ที่ว่าเอ้ยแต่ละคันไม่เหมือนกันแต่ว่าความเนี้ยบเนี่ยแค่หนังนี่ก็กินขาดแล้วนะเพราะว่ามันใช้คนเย็บนี่
เพราะไอ้นั่นแหละฮะคือจุดขาย
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไหมคือจุดขายของมันไอ้ความที่
มัน ความที่ต้องใช้
เป็นรถ
handmade เนี่ย
ทำด้วยมือเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่เพราะพอมารุ่นใหม่เนี่ยมันเลยผนวกกันกับจุดขายที่เป็น
นะฮะ
handmade ของเขาแล้วก็เอาพวกเทคโนโลยีหรือพวกเกี่ยวกับทั้งมันทั้งด้านเทคโนโลยีและ
อืม
performance มารวมกันนะครับเพราะว่าอย่างรถรุ่นหลังมาเนี่ย
ครับ อ่า
เรื่องกระจายน้ำหนักอ่ะเขาค่อนข้างเอาจริงพอสมควร
อืม
ครับ
อย่างเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะติดตั้งในลักษณะของ front end engine ก็คือติดตั้งข้างหน้าจริงแต่ว่ามันค่อนข้างค่อนไปทางตรงกลางรถแล้วก็ชุดเกียร์ครับมันติดอยู่ท้ายรถนะครับ
ถอยเข้าไป
อืมไปถ่วงน้ำหนักไว้อ่า
มันใช่ใช่เกียร์ไม่ได้อยู่ติดกับเครื่องเกียร์ไปอยู่ที่ท้ายรถแล้วมี
ครับ
prop shaft ที่เป็นคาร์บอน
อืม
ฮะ
นะครับเป็นตัวส่งกำลังก็ไม่ฉุดกำลังเครื่องเยอะเพราะมันเบามากนะครับแล้วก็
การหมุน ครับ ครับ ทนทานมาก
เพราะฉะนั้น balance เนี่ยเขาแทบจะเป็น 50-50เลย
อืม
อืม
อย่างยกตัวอย่างอย่างของVantage เนี่ย
ครับ
เขาจะบอกว่า ข้างหน้าเนี่ย49
อืม
ข้างหลัง51แต่ที่เป็นอย่างนี้คือน้ำหนักรถเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนเข้าไปนั่งในรถแล้วเนี่ยมันจะเป็น 50 50เลย
อืม อืม มันจะเป๊ะเลยอ่า
ใช่
พอดี
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
ดีมากเลยเยี่ยมมาก
ไอการที่จะกระจายน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะ
ครับ
ครับครับ
ครับ
มันต้องเอาใจใส่จริงฮะ
เขาบอกว่าโคตรโคตรยาก
ใช่
โคตร
ต้องใจ
ใช่
ยากเลย
ใส่มาก
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้มีโชว์รูมในกี่ที่ครับตอนนี้
โชว์รูม Aston Martin มีที่เดียวครับตอนนี้ก็คือพระราม 3ครับ
พระรามสามนะ ฮะแล้วก็ศูนย์สวิตที่นั่นด้วยใช่ไหมครับฮะมีที่เดียวนะฮะ
ใช่ครับใช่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 ครับ
ตอนนี้ประชากร Aston Martin ในบ้านเรานี้พอสมควรไหมคุณเต๋า
เออเยอะต้องผมอย่างงี้ผมบอกว่าเยอะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะ
เยอะแต่มันมีแต่
อืม ไม่ค่อยออกมา
ไม่ค่อยออกมาเ
อืม
อืม
พราะว่าส่วนใหญ่แล้วเจ้าของ Aston Martin เนี่ยจะเป็นแบบพูดง่ายๆไม่ค่อย show off
ไม่โชว์
อ่าอ่า
ใช่ก็ออกมาขับคันเดียว
อ่า
แล้วอาจจะมีแบบนัดเจอเพื่อนสนิทกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จะให้ประเภทโอ้โหมารวมตัวกันแล้วมี
อืมอืม
เยอะๆเนี่ย
กิจกรรมมากๆอย่างของซูเปอร์คาร์แบรนด์อื่นผมว่ายังไปไม่ถึงขนาดนั้นแต่
ครับครับ
อืม
ว่าเขาก็จะมี
ก็ค่อนข้างเก็บตัว
ใช่ใช่แต่ก็จะมีชมรมของเขาอยู่นะครับนะครับยังจะมีอยู่นะครับ
<laughs> ครับส่วนตัวมากกว่า
AMOC เขายังมีอยู่
มีหน้าผมไม่ค่อยเห็นแอสตันมาตินบน
น้อยมากน้อยมาก
นานๆจะเห็นครั้งหนึ่ง
นะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะประชากร <laughs> ไอ้เจ้า Aston Martin ในบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
สักประมาณเท่าไหร่คร่าวๆนี่ถึงร้อย
อืม
โอ
ไหม้
ถึงร้อยไหมผมว่าถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะครับเพราะว่า
เออเออ
อันนี้ต้องรวมไปถึงที่เจ้าของรถที่ยังสมัยที่ยังเป็นพวกรถจากเกรอะไรพวกนั้นด้วยก็
อ่า
อ่าอ่า
มีนะครับแต่ว่าของทางเนี้ยเขาก็รับ service อยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
อืมก็ดี
อ๋อทุกวันนี้จากรถในอดีตหรือรถที่มาจาก grey market
ครับครับครับ
รับหมดเลยนะ
ก็ รับ service ให้
สวิตเลย
เท่าที่ผมทราบนะเท่าที่ผมทราบนะครับก็เพราะว่ามันพร้อมอะทุกอย่างมัน
อืม
ครับครับ
พร้อมหมด
อะไรเลยมันสั่งได้นะมันช่างเชิงเขาก็พอรู้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นพวกแบบวินเทจเก่าๆอ่ะคุณ
โหอันนั้นคงผมยังไม่เคยเห็นนะ
ยากนะยากมาก
<laughs> อันนั้นจะยากหน่อยแต่เมืองไทยมีนะครับ
อ่า มีผมเห็นมี
ใครคิดว่าไม่มีเนี่ยมีนะเมืองไทยนี่มีรถทุกอย่างเลย
มีเยอะ ฮะเอ้รถที่เจมส์บอนด์ใช้เนี่ยก็มีนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยมี
มีผมเห็นนะ
DB5 อย่างงี้
ดี
เออ
ใช่ไหมฮะ
ไฟนี่มีเมืองไทยมี
บ้านเราเนี่ยผมเห็นมี
หมดอะผมว่ามีแต่
แต่ว่านานๆนานๆโผล่มาให้เห็น
ไม่รู้อยู่ที่ใครบ้างเนี่ยมันเก็บตัวมากนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าพวกนั้นบางทีเขาอาจจะมีช่างประจำมือ
อืมก็ทำที่บ้านเลยอะไรเงี้ย
เก่าๆนะที่เขาทำให้
ใช่ครับ
ก็อาจจะมีช่างประจำ
ใช่ครับ แล้วก็
เพราะว่าพวกนั้นจะเป็นคาร์บูเรเตอร์เป็นอะไรต่างๆพวกนี้เป็น
ใช่ใช่แล้วก็พวกเจ้าของรถหลายๆท่านเนี่ยเป็นคนที่ซื้อไปแล้วซื้อไปขับจริงๆอ่ะ
อืม
อย่างบางคันที่ผมได้มีโอกาสได้เห็นรถที่เข้ามา service นะครับโอ้โหแบบรถใช้งานเลยอ่ะ
เออปอกไม้ขึ้นเยอะเลยนะ
รถใช้งานเลยคือเลขกิโลเยอะข้างหน้านี่เป็นรอยหินดีดเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่า
ครับไม่ซื้อไปเก็บ อ่าวิ่งแต่จังหวัดวิ่งเลย
แต่คันที่กำลังพูดถึงเนี่ยเป็นรถที่เป็นแบบตัวแรงเลยนะครับคือตัว V Vantage ตัว
ฮะฮะ
V12 เลยตัวเป็นโมเดลก่อนหน้าเนี้ใช่
อืมอืม ตัวท็อปเลยนะ
อืม
ใช่คือ
เขาใช้จริงไม่ได้ซื้อไปเก็บสวยๆ
ใช้งานจริง ล้อเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช้จริงจังอะนะครับคือขับจริง
อ่าอ่า อ่าฮะ
ไม่ค่อยเจอนะ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่รถพวกนี้เราจะเห็นวิ่งกันอยู่ไม้เหลือเนี่ยน้อยมาก
เก็บไว้ขับไปทางขับไปนิดหน่อย
จริงๆมีไม่น้อยแต่ว่าคนกลุ่มนี้คือออกมาขับเสร็จปึ้งแล้วก็เอาเก็บเลยคือ
มีไม่น้อยเหรอ
อืม
จะไม่ได้เอามาคือง่ายๆเลยเราจะไม่ได้เห็นรถของลูกค้ากลุ่มเหล่านี้
อ่า
ไปจอดแถวพวกคริสตัลพาร์คไปจอดพารากอนเราจะไม่
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ค่อยเห็นหรอกคือขับวันนี้อารมณ์ดีก็หวดไปปากช่อง
อืมเขาใหญ่
เขาใหญ่ทานข้าวเสร็จหวดกลับบ้านอะไรเงี้ยครับประเภทออกจากบ้านตอนเช้า11
อ่า
โมงถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ย
ไปยาวๆเลย ถ้าเข้าเมืองอาจจะใช่คันหนึ่งนะฮะคันนี้ไว้หวดไปหัวหินไปอะไรเลยยาว
ใช่ใช่ครับใช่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 
ไม่ค่อยเจอตามที่ช้อปปิ้งนะ
ๆอ่า
ใช่ครับก็คือกลับถึงบ้านก็นั่งเอาผาดออกไปช้อปปิ้ง
อ่า
อ่า
<laughs> อารมณ์นั้นอ่า
ก็สรุปว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่
เด็กๆก็เริ่มมีหลังๆมาอายุ20 กว่าก็มี
ทั้งผู้หญิงทั้งเด็กเลย
อืมอืมอืม
ใช่ อายุ20กว่าก็มีเพราะว่าเขามองว่า แตกต่างแล้ว
อ่าฮะ
ในแง่ของเรื่องของความแตกต่างแล้ว
ก็อาจจะมีหมดแล้วแล้วก็คันนี้มันเพิ่มขึ้นมาแล้วมันไม่เหมือนใครไงคือมันฉีกแนวจากซุปเปอร์คาร์หรือ
ใช่ใช่
sport car ที่หรูๆแล้วนะมันฉีกมา
ครับใช่ใช่มัน
เพราะว่าบุคลิกตัวรถมันแตกต่างไปจากที่เราเห็นกันอยู่ซุปเปอร์คาร์ที่เราเห็นกันอยู่
ครับ ครับครับครับ
ผมเคยไปเห็นครั้งหนึ่งที่ฮ่องกง
อืม
เป็น ผู้ใหญ่น่าจะอายุประมาณผมว่าน่าจะมีใกล้60นะขับ Aston Martin มาโอ้โหมันเท่จริงๆเลยเว้ย
อ่าป๋ามากป๋ามาก
<laughs> โคตรเท่เลย ใส่ถุงมือหนังนะถุงมือหนังอากาศมันวันนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่อนข้างเย็นนะใส่สูทใส่ถุงมือหนังครับโอ้
ครับครับ ครับครับ
คือเซียนรถมาก่อน
โหเท่จริง
ครับ
เขาต้องเล่นรถระดับเนี้ยเนี่ย
ๆ ดูเหมือนกับแบบออกมาเฟียมาเฟียหน่อยๆนะ
ครับครับ
ครับแล้วก็เสียงของรถด้วยครับถึงแม้ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นรถที่เป็นมี
อืม
turbocharge ด้วยแหละแต่ว่าเสียงเนี่ยเขาพยายามทำให้มันยังเป็นเสียงของ
ครับ
NA อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอสตาร์ทมาเสร็จแล้วขับไปอะไรเงี้ยมันอารมณ์มันจะไม่เหมือนรถเทอร์โบเลย
อืม ครับ
ครับ
นะครับก็ยังได้ความเป็นกลิ่นอาย Aston Martin อยู่รถอังกฤษ
แต่พูดถึงเสียงนะครับในรถก็ยังสามารถกดปุ่มเสียงแบบเหมือนที่ซุปเปอร์คาร์กันอื่นไหมครับที่เอา
โอเค
ที่มันเสียงแบบผลิตขึ้นมาประดิษฐ์
รุ่นหลังมาเนี่ยก็คือเสียงเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือก
อืม
นะครับอย่าง Vantage อย่างเงี้ยโหมดน่ะที่ให้เลือกเป็น Drive Mode เนี่ยมันจะมีเป็น Sport Sport Plus แล้วก็ Track
อืม
นะครับถ้าเป็น Sport เสียงมันก็จะเป็นแบบนุ่มๆหน่อยแต่พอเปลี่ยนเข้า
อืม
Sport Plus อย่างเงี้ยวาล์วถ้อยเสียงเปิดเลยแล้วเป็นเสียงจริงนะครับไม่ใช่เสียงสังเคราะห์นะ
อืม
ไม่ใช่เสียงประดิษฐ์นะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเป็นแบบเป็นลิ้นเปิดเลย
อ่า อ๋อลิ้นเปิด manual เลย
ใช่ใช่อย่างรถบางคันเราจะเห็นใช่ไหมครับมันเป็นลำโพงอยู่ใช่ไหมอัน
อ่าใช่ใช่มันเป็น
อ่าอันนั้น
นี้ไม่ใช่
เสียง
มันเสียงประดิษฐ์ <laughs> ผมว่าไม่ใช่
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้ของจริง
อืมอ่า
อารมณ์มันเสียงประดิษฐ์
แล้ว
มันดูเร้าใจแต่ว่าไม่มันหรอก
<laughs> เออ
ก็ขับไปอย่างเงี้ยพอเราสมมติเรากดคันเร่งไปปุ๊บแล้วเราถอนเร่งมันจะมีเสียง backfire ด้วยปัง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 มันคือก็วัยรุ่นชอบ
อ่ามันรถแข่งเลยนะครับ
แล้วเกี่ยวกับเรื่องอนาคตเนี่ยตอนนี้เขาไปทางรถไฟฟ้ากัน
<laughs>
ครับ
นะมีเรื่องของไฮบริดอะไรต่างๆเข้ามาช่วยเนี่ย
ครับ
Aston Martin มีแผนการมีอะไรพวกนั้นไหมครับ
ถึงตรงนี้ผมยังไม่ได้ข้อมูลนะ
ยังไม่ได้ข้อมูล
ครับยังไม่ได้ข้อมูลตรงนั้นนะครับแต่ว่าผมว่ามันหนีไม่พ้นหรอก
อืม ครับ
อืม
วันหนึ่งมันก็ต้องมีแหละ
มันหนีไม่พ้นมันเป็นเทรนด์มันทุกคนต้องเป็นอยู่แล้วนะครับแล้วระบบรองรับนี่ก็เซตได้เหมือนกันใช่ไหมไฟฟ้าใช่ไหม
<laughs> มันหนีไม่พ้นแน่นอนอยู่แล้ว ครับ เออใช่ครับเป็นก็คือมันจะเป็น adaptive อะใช่ใช่แต่ก็จะเป็นลักษณะของตัว
จะ แล้วแต่โหมดขับเลยใช่ไหมอืม
damper กับ coil spring อะนะฮะแต่ว่าคือโหมดเนี่ยก็จะเหมือนกับ
ครับ
drive mode เลยมันก็จะเป็น
อืม
sport sport plus แล้วก็ track เหมือนกัน
แล้วก็ช่วงล่างช่วงเรื่องเซตตามนั้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่คือมันปรับแยกนะครับพี่มันปรับแยก
ครับอืมครับ
ครับ
เราสามารถเลือกเองได้ไหม
ใช่เลือกเองได้ครับก็คือ
อืม
drive mode ยกตัวอย่างเช่นผมอยากขับเสียงดังๆอ่ะ
อ่า
แต่ผมอยากให้ช่วงล่างมันไม่ได้แข็งมากผมก็
อ่าฮะ
อืม
สามารถปรับไอ้โหมดขับมาเป็น track ไปเลยแล้วช่วงล่างผมยังเป็น
อืม
sport อยู่
ขับในเมือง
อ่า
ก็ได้ไม่เป็นไร
เลยสบายๆ
อ่
ใช่ใช่
แต่เสียงมันๆหน่อย
า
ใช่ในขณะที่ถ้าเปิดเป็นตัว DB11 อย่างเงี้ยโหมดเขาจะต่างไปเขาจะเริ่มด้วย GT
อืม
แล้วก็เป็น Sport แล้ว Sport Plus
อืม
เพราะ DB11 นี่คือรูปทรงเขาจะแบบเขาจะดูคลาสสิกกว่าดูเรียบร้อยกว่า แต่จริงๆแล้วมันเครื่องเดียวกัน
อืม
นะครับ
ก็นั่นก็เป็นเรื่องราวของรถสปอร์ตจากอังกฤษ
ที่มีตำนานนะฮะ
นะฮะ Aston Martin ก็
ตอนนี้ก็คือในยุคนี้เขาก็พัฒนามาที่จะสามารถต่อสู้ในการตลาดของสมัยรถสมัยนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ผู้ที่เป็นเจ้าของนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเสือซุ่ม
ครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องบอกอย่างนี้เลย
<laughs> เสือซุ่ม จะไม่ค่อยออกมาโชว์โฉมมันเท่า
ไม่โชงช่างไม่โชว์
ใช่ครับใช่ใช่
ไหร่ นะก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามีประชากรเยอะในบ้านเรา
ครับ
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณเต๋ากุลธวัฒน์เกตวันมากนะครับที่มาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ ให้เราได้รู้จักรถ Aston Martin ได้ดีขึ้นนะครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับยินดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับคุณครับสวัสดีครับ
Safe, safe drive. Safe, safe drive.